สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าขานตำนานไทย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้เอกราชชาติไทยหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์คุณปิยธิดาที่จะมาเล่าเรื่องอันน่าสนใจของพระองค์ให้เราฟังกันครับ สวัสดีครับคุณปิยธิดา
สวัสดีค่ะ คุณรังสิมันต์และผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพูดคุยเรื่องพระราชประวัติและวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
คุณปิยธิดาครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องราวของการกอบกู้เอกราช อยากให้ช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของพระองค์ท่านก่อนได้ไหมครับ เรื่องของพระราชสมภพของพระองค์ท่านที่มีข้อมูลหลากหลายกระแสเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นมีหลายรูปแบบและยังหาข้อสรุปแน่นอนไม่ได้ค่ะ ข้อมูลส่วนใหญ่เชื่อกันว่าพระองค์ทรงพระราชสมภพในเดือนเมษายน ในพุทธศักราช 2277 ตรงกับรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ บางตำราก็ระบุว่าเป็นวันที่ 17 เมษายน บางตำราก็ระบุว่าวันที่ 7 เมษายน หรือแม้กระทั่งล่วงเลยไปเดือนมีนาคมค่ะ
และเรื่องสถานที่ประสูติล่ะครับ มีการถกเถียงกันว่าเกิดที่อยุธยาหรือบ้านตากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นที่โต้เถียงกันมาตลอด สองฝ่ายก็มีเหตุผลและหลักฐานมาสนับสนุน ฝ่ายที่เชื่อว่าประสูติที่พระนครศรีอยุธยา ก็ยกหลักฐานที่ระบุว่าพระราชบิดาของพระองค์ท่านได้เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ หน้าจวนยาจักรีเก่าบริเวณใกล้กำแพงเมืองอยุธยาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลวิชาการหลายที่ สันนิษฐานว่าพระองค์ทรงน่าจะประสูติที่บ้านตากแขวงเมืองตากมากกว่าค่ะ เนื่องจากมีข้อมูลระบุว่าพระองค์เคยเป็นปลัดเมืองตากและต่อมาก็เป็นเจ้าเมืองตากค่ะ ในปีพุทธศักราช 2310 เป็นปีที่กรุงศรีอยุธยาต้องประสบกับการเสียเอกราชเป็นครั้งที่สองให้กับพม่าในช่วงเวลานั้น พระยาวชิรปราการ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองตากในขณะนั้น ได้รวมพลกำลังและเริ่มการกอบกู้เอกราชค่ะ พระองค์ทรงแสดงความเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยวและชาญฉลาด สามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ภายในเวลา 7 เดือน และหลังจากการเอาชนะพม่าที่ค่ายโพธิ์สามต้น ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ของพระองค์เป็นอย่างมากค่ะ
ถือเป็นการกอบกู้ที่รวดเร็วและน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับ หลังจากกอบกู้เอกราชแล้ว พระองค์ก็ทรงย้ายราชธานีมายังธนบุรีใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หลังจากกอบกู้เอกราชได้สำเร็จ พระองค์ก็ทรงพิจารณาแล้วว่ากรุงศรีอยุธยาเสียหายเป็นอย่างหนัก ยากต่อการฟื้นฟู จึงทรงตัดสินพระทัยสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ซึ่งเป็นราชธานีแห่งใหม่ในปีเดียวกันนั่นเองค่ะ คือพุทธศักราช 2310 และในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2311 ค่ะ พระองค์ก็ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในวันที่ 28 ธันวาคม
พอมาเป็นกษัตริย์แล้ว พระองค์ท่านก็ทรงมีภารกิจมากมายในการสร้างความมั่นคงให้กับบ้านเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงต้นรัชกาลพระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อการฟื้นฟูบ้านเมืองค่ะ ทั้งในด้านการปกครอง ศาสนา และการปราบปรามชุมนุมต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังเสียกรุง อย่างเช่นในปีพุทธศักราช 2311 ก็มีการเริ่มบูรณาวัดวาอารามครั้งใหญ่ในกรุงธนบุรีค่ะ และมีการปราบชุมนุมเจ้าพระยาพิษณุโลก แม้ว่าจะไม่สำเร็จในครั้งแรก แต่ก็สามารถปราบชุมนุมเจ้าพิมายสำเร็จเป็นชุมนุมครั้งแรกค่ะ
และในปีต่อๆมาล่ะครับ มีเหตุการณ์สำคัญอะไรอีกบ้าง
ในปีพุทธศักราช 2312 พระองค์สามารถปราบชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชได้สำเร็จค่ะ นอกจากนี้ยังมีการยกทัพขึ้นไปตีเขมรเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ส่วนในปีพุทธศักราช 2313 พระองค์ก็ทรงพระปรีชาสามารถในด้านวรรณกรรมด้วยการทรงพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์บทละคร รวมถึงมีการจัดระเบียบการปกครองและการศาสนาในหัวเมืองเหนือครั้งใหญ่ด้วยค่ะ
ดูเหมือนว่าพระราชภารกิจของพระองค์ท่านจะหนักหน่วงและครอบคลุมหลายด้านเลยนะครับ แล้วในด้านพระราชอุปนิสัยของพระองค์ท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีพระราชหฤทัยใฝ่แสวงหาความรู้หลากหลายสาขาค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิปัสสนาและการฝึกสมาธิ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญ แต่ยังทรงเป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมะและมีสติปัญญาอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากเลยนะครับ ทำให้เราได้เห็นอีกแง่มุมของท่าน นอกเหนือจากภาพของกษัตริย์ผู้เกรียงไกรสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิยธิดามากนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้เราฟังครับ
ยินดีมากค่ะ
ครับ และนี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ผู้ทรงคุณูปการอันใหญ่หลวงของชาติไทยสำหรับวันนี้ยังต้องตามกันต่อว่าตำนานที่ยังต้องค้นหาการสวรรคตของพระเจ้าตากสินมหาราช มีกี่ตำนานและเป็นอย่างไรกันบ้าง เชิญคุณสุชาดาช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ตำนานการสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งมีหลายแง่มุมที่น่าสนใจและบางครั้งก็ทำให้เราต้องฉุกคิดนึกถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับการสวรรคตของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในหมู่นักวิชาการค่ะ
คุณสุชาดาครับ ส่วนหนึ่งที่คนมักนึกถึงเมื่อพูดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคือ พระเจดีย์วัดอินทาราม ที่เชื่อกันว่าบรรจุพระบรมอัฐิของพระองค์ และพระมเหสี เรื่องนี้มีที่มาเป็นอย่างไรครับ และความเชื่อนี้มีหลักฐานยืนยันมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ พระเจดีย์กู้ชาติวัดอินทาราม ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ณหน้าพระอุโบสถเก่าแก่นั้น เป็นที่เชื่อกันอย่างแพร่หลายในหมู่พุทธศาสนิกชน และประชาชนทั่วไปมาอย่างยาวนานว่า เจดีย์ทรงเครื่ององค์ใหญ่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนเจดีย์เพิ่มมุมที่อยู่ใกล้กันนั้น เชื่อว่าบรรจุพระอัฐิของพระมเหสีของพระองค์ค่ะ ความเชื่อนี้ฝังรากลึกในสังคมไทยมานานมาก จนหลายคนคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ที่น่าสนใจและอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจก็คือ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกลับไม่พบว่าฉบับใดระบุไว้อย่างชัดเจนและตรงกันว่าเจดีย์ทั้งสองนี้บรรจุพระบรมอัฐิและพระอัฐิจริงๆค่ะ
อ้าว นี่เป็นข้อมูลที่ทำให้หลายคนต้องทบทวนความเข้าใจเดิมเลยนะครับ และถ้าอย่างนั้นความเชื่อเหล่านี้มีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันครับ ทำไมถึงได้แพร่หลายและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสังคม
ความเชื่อเรื่องนี้มีที่มาจากข้อสันนิษฐานของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ เจ้าอาวาสวัดอินทารามในขณะนั้นได้ถวายมาสอบถามพระองค์ เพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับเจดีย์สององค์นี้ว่าเป็นผู้สร้างและประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไร แต่คำตอบที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีลายพระหัตถ์ตอบกลับนั้น ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าข้าพเจ้าได้รับลิขิตของเจ้าคุณดาบตำนานสองพระองค์ที่หน้าโบสถ์เก่าวัดอินทาราม ขอเรียนเรื่องเจดีย์ทั้งสองนั้น แต่เป็นข้าพเจ้าคิดขึ้นเอง ไม่ควรเอาไปอ้างอิงเป็นเรื่องจริง เพราะไม่มีหลักฐานค่ะ
แสดงว่าความเชื่อที่ได้รับรู้กันมากส่วนใหญ่ เป็นสิ่งที่ถูกตีพิมพ์แพร่หลายภายหลัง ทั้งที่จริงๆแล้วกรมพระยาดำรงราชานุภาพเองก็ทรงปฏิเสธว่าเป็นเพียงข้อพระสันนิษฐานของพระองค์เองใช่ไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่แสดงให้เห็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ บางครั้งก็อาจจะถูกตีความหรือมีการเสริมเติมแต่ง จนอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงเดิมได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์ แต่ความเชื่อนี้ก็ยังรากลึกในจิตใจของชาวไทยมาอย่างยาวนาน วัดอินทารามวรมหาวิหาร จึงเป็นสถานที่สำคัญที่ผู้คนหลั่งไหลกันมาสักการะบูชาพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่เสมอค่ะ พวกเขาเชื่อว่าได้มาสักการะพระเจดีย์แห่งนี้ เหมือนได้ระลึกถึงพระคุณ พระกรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ การที่มาวัดแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นแค่การมาเยี่ยมชมโบราณสถาน แต่เป็นการมาเพื่อแสดงถึงความเคารพ ศรัทธา และขอพรจากพระองค์ท่านค่ะ หลายคนมาบนบานศาลกล่าว เมื่อประสบความสำเร็จก็จะนำพวงมาลัย ดอกไม้ หรือแม้แต่รูปปั้นไก่ชนมาถวาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและชัยชนะของพระองค์ท่าน และกิจกรรมเหล่านี้เป็นการส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของวัดอินทารามให้คึกคักตลอดมาค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญของการสวรรคตนะครับ โดยทั่วไปแล้วเราจะรับรู้กันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกสำเร็จโทษ แต่ก็มีบางตำนานที่เล่าแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันไม่น้อยนะใช่ไหมครับ อยากให้คุณสุชาดาช่วยอธิบายให้ฟังถึงอีกตำนานหนึ่งหน่อยครับ
แน่นอนค่ะ ในพงศาวดารทั่วไปที่เราได้เรียนกันมา ระบุว่าพระเจ้าตากสินถูกกักตัวไว้ที่วัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวราราม และเมื่อถึงเวลาวันที่ของพระยาจักรีรัชกาลที่หนึ่งกลับมาจากเขมรก็มีการชำระโทษและสั่งประหารชีวิตพระองค์ แต่วันและวิธีการสังหารนั้นเองกลับมีข้อขัดแย้งกันมากในเอกสารทางประวัติศาสตร์หลายฉบับค่ะ ซึ่งจุดนี้ทำให้เกิดคำถามและเป็นต้นกำเนิดของตำนานอีกกระแสหนึ่งค่ะ
ข้อขัดแย้งเป็นแบบไหนบ้างครับ ช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ ในจดหมายเหตุต่างๆ ที่บันทึกเรื่องราวในประวัติในสมัยนั้น วันและวิธีการสังหารแตกต่างกันออกไปจนน่าแปลกใจเลยค่ะ เช่น พงศาวดารกล่าวว่าเป็นวันที่ 6 เมษายน จดหมายเหตุบาทหลวงกล่าวว่าเป็นวันที่ 7 เมษายน จดหมายเหตุโหรกล่าวว่าเป็นวันที่ 10 เมษายนค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ วิธีประหารเองก็แตกต่างกันค่ะ บางแหล่งบอกว่าถูกตัดพระเศียรจากพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา บางแหล่งบอกว่าถูกตีด้วยท่อนจันทน์ในถุงแดง ซึ่งรายละเอียดที่แตกต่างกันมากมายเช่นนี้เอง ที่ทำให้ไม่สามารถได้ ยืนยันได้เลยว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง และความไม่ชัดเจนเหล่านี้จึงนำไปสู่การสร้างเรื่องราวที่ซับซ้อนในพงศาวดารขึ้นมาค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าความไม่ชัดเจนนี่เองที่เปิดช่องให้เกิดการตีความที่หลากหลาย และตำนานอีกกระแสหนึ่งที่คุณสุชาดาพูดถึงนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ที่ว่าการสวรรคตของพระองค์ไม่ได้สวรรคตจริง แต่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแทน
ใช่ค่ะ จากความคลุมเครือในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องพงศาวดารไทยที่มีปัญหาเรื่องความถูกต้องและอคติทางการเมือง ทำให้เกิดตำนานที่เล่าว่าวันประหารนั้นมีการใช้ตัวปลอมสวมรอยเข้าถุงแดง รับการประหารแทนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนตัวจริงของพระองค์ท่านนั้นได้ทรงหลบหนีไปผนวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โห นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วทำไมถึงเกิดตำนานแบบนี้ขึ้นมาได้ล่ะครับ มีอะไรที่สนับสนุนความเชื่อนี้บ้างไหม
ตำนานนี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากความรักความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระองค์ท่านค่ะ ที่ไม่ต้องการให้วีรบุรุษผู้กอบกู้เอกราชต้องมีจุดจบที่น่าเศร้า หรืออาจจะมาจากความไม่ชัดเจนในบันทึกทางประวัติศาสตร์ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นเองค่ะ แม้พงศาวดารหลักๆ จะมียืนยันว่าพระองค์ถูกประหารชีวิต แต่การที่รายละเอียดต่างกันมาก ก็เปิดช่องให้เกิดการตีความและสร้างเรื่องราวเสริมขึ้นมาได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเอกสารบางอย่างที่ไม่ระบุว่าวิธีการสิ้นพระชนม์อย่างชัดเจน ซึ่งก็ยิ่งเสริมความเชื่อในตำนานให้ดำรงอยู่ได้ค่ะ
นับว่าเป็นอีกมุมมองที่ทำให้เรื่องราวการสวรรคตของพระเจ้าตากสินมหาราช ยิ่งมีความซับซ้อนและน่าค้นหามากขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้จะต้องขอบคุณคุณสุชาดามากๆเลยนะครับ ที่มาให้ข้อมูลเชิงลึก เกี่ยวกับตำนานการสวรรคตของพระเจ้าตากสินมหาราช ขอเชิญคุณอนุมาขึ้นมาให้เนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นการสวรรคตหน้าวัดเขาคุณพนมกันต่อเลยดีกว่าครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจและแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นการกล่าวขานและเชื่อมั่นกันอย่างยิ่งในท้องถิ่นภาคใต้ โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชค่ะ ตำนานนี้ได้นำเสนอแนวคิดที่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้ถูกสำเร็จโทษแต่อย่างใด แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันแยบยลที่พระองค์ทรงวางไว้นั่นเอง โดยมีขุนนางผู้ภักดีช่วยเหลือให้พระองค์ได้เสด็จหนีไปประทับที่ในปลอดภัยทางภาคใต้ และสวรรคตเมื่อถึงอายุขัยตามธรรมชาติค่ะ
นี่เป็นข้อมูลที่พลิกความเข้าใจเดิมไปเลยนะครับ แล้วตำนานนี้เล่าถึงการที่พระองค์ท่านไปประทับอยู่ทางใต้ได้อย่างไรครับ แล้วมีเหตุผลอะไรบ้างที่ให้พระองค์ทรงทำเช่นนั้นครับ
ตามตำนานนี้อธิบายว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีปณิธานอันแน่วแน่ที่ปรารถนาโพธิญาณคือการบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลค่ะ และเมื่อทรงพิจารณาเห็นว่าสมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งทรงเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะครองราชสมบัติ และสามารถนำพาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ค่ะ พระองค์จึงออกอุบายแกล้งทำเป็นวิปลาสหรือมีพระสติฟั่นเฟือน ประเด็นสำคัญที่ตำนานกล่าวถึงคือ มีการจัดหาตัวแทนตัวตาย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทหารคนสนิทหรือพญาติที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพระองค์ มารับโทษประหารแทนค่ะ ในขณะเดียวกันมีการเตรียมการอย่างลับๆ โดยพญานครหรือว่าพัดผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราชในขณะนั้น ซึ่งเป็นขุนนางที่จงรักภักดีอย่างสูง ได้จัดขบวนเรือมารับเสด็จพระองค์จากกรุงธนบุรีล่องเรือมาใต้มายังนครศรีธรรมราช เพื่อให้พระองค์ได้ทรงผนวชและบำเพ็ญสมณธรรมอย่างสงบในบั้นปลายพระชนชีพค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อและมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ แล้วตามตำนานนี้ พระองค์ท่านสวรรคตที่ไหนครับ และมีรายละเอียดหรือร่องรอยอะไรบ้างที่ทำให้คนเชื่อเช่นนั้น
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดแล้วค่ะ ตามตำนานแล้วสถานที่ที่เชื่อกันว่าพระองค์ได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายและสวรรคตคือ วัดเขาขุนพนม อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เองค่ะ วัดเขาขุนพนมเป็นวัดในถ้ำบนภูเขาหินปูน ซึ่งมีบรรยากาศที่สงบและลี้ลับมากค่ะ สิ่งที่ทำให้ตำนานนี้มีน้ำหนักและน่าเชื่อถือสำหรับคนในพื้นที่ คือร่องรอยที่ปรากฏอยู่ภายในถ้ำซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับการจัดวางพื้นที่ของพระราชวังคือ 1. ลักษณะทางกายภาพของถ้ำ ภายในถ้ำมีลักษณะเป็นโถงต่างๆที่ถูกเรียกขานตามหน้าที่ใช้สอยเหมือนในวัง เช่น ท้องพระโรง ซึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ห้องบรรทมหรือห้องนอนส่วนตัวของพระองค์ และห้องทรงเครื่องสำหรับผลัดเปลี่ยนฉลองของพระองค์ 2. พระแท่นบรรทม มีแท่นหินที่เชื่อกันว่าพระแท่นบรรทมของพระองค์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายเตียง 3. ร่องรอยการป้องกัน มีการสร้างกำแพงก่ออิฐถือปูนปิดปากถ้ำบางส่วนเอาไว้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการสร้างขึ้นเพื่อรักษาความปลอดภัย และยังพบรูปืนตามช่องกำแพงเหมือนเตรียมไว้สำหรับป้องกันข้าศึกค่ะ 4. โบราณวัตถุ มีการค้นพบเครื่องถ้วยชามกระเบื้องเคลือบ ซึ่งเป็นลวดลายจากยุคราชวงศ์จิงของจีน สอดคล้องกับยุคกรุงธนบุรีที่มีการติดต่อค้าขายกับจีนอย่างใกล้ชิดค่ะ เมื่อพระองค์มาประทับที่นี่ก็ทรงผนวชและเป็นที่น่าเคารพถือของชาวบ้านในนามหลวงพ่อเขา หรือพระอาจารย์เจ้าค่ะ และเชื่อกันว่าพระองค์สวรรคตที่นี่อย่างสงบ และมีการบรรจุพระบรมอัฐิไว้ในพระเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาขุนพนมนั่นเองค่ะ
โอ้โห พอมีร่องรอยหลักฐานเชิงกายภาพแบบนี้ ยิ่งทำให้ตำนานนี้ดูมีชีวิตและน่าค้นหามากขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ตามตำนานนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธา ความผูกพันของคนในชุมชนที่มีต่อพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเฉพาะวัดเขาขุนพนม ซึ่งกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนเดินทางไปสักการะบูชาพระวิญญาณของพระองค์ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของพระองค์ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ที่ดึงดูดผู้ที่สนใจให้เดินทางมาสัมผัสกับเรื่องราวอันลี้ลับนี้ด้วยตนเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ตำนานการสวรรคตของพระเจ้าตากสินมหาราชยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ และเป็นตำนานที่มีลมหายใจอยู่เสมอค่ะ
สุดท้ายแล้วไม่ว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสวรรคตในกรุงธนบุรี หรือตำนานที่เล่าขานกันว่าพระองค์ทรงเสด็จมาใช้บั้นปลายชีวิตที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พระองค์ทรงเป็นมหาราชผู้กอบกู้ของชาติไทย และพระคุณูปการนั้นจะอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ แม้ข้อเท็จจริงในประเด็นการสวรรคตยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่คุณูปการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในการกอบกู้เอกราช และฟื้นฟูบ้านเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ค่ะ และตำนานเหล่านี้เองก็ยังเป็นเรื่องราวของพระเจ้าตากสิน เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีวันตายในหัวใจของคนไทยทุกคนค่ะ รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเชื่อ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถไปสัมผัสได้จริง เช่น วัดเขาขุนพนมนี่เองค่ะ
ขอบคุณคุณอรอุมามากนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยรายละเอียด เกี่ยวกับตำนานการสวรรคตของพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งคงเป็นปริศนาที่ท้าทายให้เราค้นหากันต่อไป และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับวันนี้รายการตำนานที่ยังต้องค้นหา ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ